หลังจากจะเอาผ่านนะฮะ อีกสักหนึ่งคันเพื่อนๆ นะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมฮะยังเลอะอยู่เลยนะครับน้ำฝนของเรานะครับ อีกสักหนึ่งคันนะคันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับผมเป็น4ประตูนะครับปี 2008 ยกสูงแท้จากโรงงานตัวพัดด้วย คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะออโต้ดีเซลเพื่อนๆ นะครับ ให้พี่คนดูคาเขาตรวจเช็ค body ก่อนนะครับอีกสักหนึ่งคันเพื่อนๆมาดูกัน แต่คันนี้สวยเดิมจริงฮะ ครับคันนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยครับ ไม่ขี้เหร่กันเลยทีเดียวเชียวนะเดี๋ยวมาดู นะครับ พี่มาดูคาก่อนนะครับว่าตรวจเช็ค body เนี่ยแล้วก็จะผ่านแค่ไหนอย่างไรนะครับผม สถานที่ตั้งนะครับเพื่อนๆนะครับรออยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะจ๊ะพระราม 2ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ เดี๋ยวมาตรวจสอบกันว่าคันนี้จะ เข้าตาอีกหนึ่งคันหรือเปล่านะจ๊ะ เมื่อกี้ก็ตรวจเอาผ่านอยู่นะครับมี FC มาดู Honda Freed นะครับตอนนี้เรากำลังตรวจ Isuzu Triton อยู่ มีพี่ไลแมนนะ แวะมาหาสวัสดีครับคุณพี่ ทำอะไรเอ่ยสนใจเชฟ แรมคันนี้บอกเลยว่าเป็นมือเดียวป้ายแดง 70,000 โล และปี 17 ด้วยนะ ล้อแม็กยางใหม่นะครับเจ้าของเก่าทำมา 30,000 กว่าให้ไปด้วยตัวนี้เป็น open นะ เราปิดประตูปุ๊บกระจกจะเลื่อนเองอัตโนมัติ สวยมากออกรถพันเดียว 225,000 ถูกมากๆสดก็ได้ผ่อนก็ได้ไม่มีปัญหานะครับถ้าสดก็มีส่วนลดให้อีกนะครับ เดี๋ยวผมเรียกน้องๆมาให้บริการแป๊บหนึ่ง นะครับพี่วันลูกค้าก็กำลังเช็คอยู่นะครับผม สักครู่แล้วครับผมแหมไม่ได้หยิบวอลมาด้วย น้องนิว พี่นิว ดูแลคุณพี่เขาหน่อยนิดนึงนะครับแกดูอะไรอยู่ก็ดูแค่นิดนึงอ๋อดูเชฟ เชิญครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเพื่อนๆนะครับคันนี้ก็เช็ค body นะครับอยู่ นะครับ ความเดิม คันนี้ก็โอเคนะครับ สวยงามนะพี่วันดูคาตรวจสอบ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลนะครับในโพสต์ของทางร้านนะครับในบริษัทมาดูคาได้นะครับผมนะครับว่ามีข้อมูล อัปเดตลงไปแล้วนะครับว่ารถเนี่ย body เดิมไหมอย่างไรนะครับเป็นสีเป็นเครื่องหรือเปล่านะครับทำสีมากี่ชิ้นอย่างไรนะครับความหนาของสีเป็นยังไง เม็ดอาร์คนะครับ ทำไมนะ
เมียถามว่าระหว่างดาววัน
ออกรถพันเดียวจับไฟแนนซ์เต็ม นะครับถือหลักฐานมาบัตรประชาชน1ใบไม่มีปัญหาเลยนะครับผม เมื่อกี้ เรากำลังทำ inspection ของเอาผ่านแล้วก็มีพี่ FC มาดูอะไรนะฟีดเมื่อกี้แล้วตอนนี้เราทำมิซูอยู่ก็มีพี่มาดู เห็นแกบอกว่าแกผ่านทุกวันแกผ่านบ่อยนะครับจัดสักทีคุณพี่ป่ะปีใหม่ไปเลย เอารถกลับบ้านเท่ๆ 70,000 โลหูล้อ 30,000 กว่า Open Cab นิวเปิดประตูพี่ก็ดู แล้วตัวนี้เวลาเราปิดประตูอะนะฮะพี่ลองดูก่อนเห็นไหมพอปิดยาก เดี๋ยวจัดๆโอ้โหนิดนึงนะฮะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ body ผ่านไหมอย่างไรนะจ๊ะตอนนี้หลังจากตรวจสอบ body เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาตรวจสอบค่าสีนะครับว่ามีการทำสีไหมตรงไหนอย่างไรนะครับ ฝั่งนี้ตรวจรถฮะฝั่งนี้สตาร์ทแล้วฮะ เสียงนี่เร้าใจ สุดๆกวักมือเรียกแล้วว่ามาซื้อฉันเถอะมาซื้อฉันเถอะ ทนไม่ไหวแล้ว สดไปเลย แต่ของเราเช็ค24 รายการด้วยนะแบตเตอรี่ใหม่เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ด้วยออกไปคือไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะผ้าเบรกช่วงล่างโช้คอัพทุกอย่าง ดูแลหมดจด กันเลยทีเดียวเฉียว
ขอดูฟัน
ขอดูฟันหน่อย
ไม่มีเลย
ไม่ป่วยนะไม่มีอ้ออ้อแอะแอะไม่อ้อแอะอ้อแอะนะ ไม่ป่วย ซื้อขายต้องมาตรงไปครับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ทำให้มันค้าขายกันง่ายๆนะครับ ผิดพลาด 5% 10% ก็คุยกันได้นะครับรับผิดชอบกันไปแล้วก็ช่วยเหลือกันไปทุกอย่างจบครับทุกอย่างตายด้วยเหตุผลครับ ทุกๆเรื่องเราจบกันด้วยเหตุผลครับแค่นั้นเองครับนะครับว่ากันไปตามเรื่องที่ถูกต้อง โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณพี่ไลน์แมนก็จะสนใจแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ครถกันต่อครับ ผ่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปตรวจ OBD เหมือนเดิมครับว่าเครื่องยนต์ engine โชว์อะไรบ้างหรือเปล่าอย่าง ขั้นตอนต่อไปนะครับสตาร์ทรถแล้วก็เช็ค OBD เหมือนเดิมนะจ๊ะ ที่รัก คันนี้เป็น 2005 ออโต้ดีเซลเลยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ค OBD กันนะครับ ว่าคันนี้เครื่องยนต์จะสมบูรณ์แค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะ นะครับคันนี้เป็นไททันปี 2008 นะครับออโต้ 2.5 4 ประตูยกสูงพัดตัวแท้นะครับตัวยกสูงโรงงานเลยนะครับผม หลังจากที่เราตรวจ body เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจยางรถยนต์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตรวจสภาพสีโดยรวมเรียบร้อยเนี่ยก็จะมาเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับมาตรวจเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มาตรวจ OBD กัน ว่า engine ขึ้นไหมนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์อยู่ในสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เรียบร้อย OBD ก็ไม่มีปัญหาอย่างไรนะครับผม ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคันนี้อ้าวคุณบีสวัสดีครับ พี่ One 2 Car นะครับ มาตรวจ inspection ให้เรานะครับ ตรวจสภาพรถไม่มีชนหนักจมน้ำ เปลี่ยนสีเป็นเครื่องนะครับ ไม่มีนะครับ
การันตีโดย One2Car
การันตีโดย One2 Car เดียวเชียวแต่ไม่ใช่ว่ารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องจะไม่ดีนะ มันก็ดีนี่แหละแต่ราคาจะต้องถูกลงไปหน่อยให้มันถูกต้อง แต่ว่าไม่มีชนหนักอย่างเดียวก็พอละนะครับผมโอเค ขอบคุณมากๆนะครับ